กราบบูชา ขอโมทนาด้วยใจแสนปลื้ม น้ำตาจะไหลซึม กี่ปีไม่รู้ลืม บุญใหญ่ บวชรวมใจ ขอเชิญยอดชายหัวใจยิ่งใหญ่ จะอยู่แห่งหนใด เมื่อใจเราถึงใจ พร้อมหน้า บวชพระเข้าพรรษา ถึงคราถึงทำได้ ความหวังลูกผู้ชายให้ได้สักหนึ่งพรรษา ชีวิตสมณะเป็นพระผู้หาญกล้า พร้อมถวายชีวา เป็นเดิมพัน
เมื่อมีโครงการนี้เนี่ยทุกคนต่างดีใจนะครับว่าทางคณะกรรมการแล้วก็ทางมูลนิธิ ทางวัดพระธรรมกายเนี่ยได้จัดโครงการขึ้นเนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนทั่วไปเนี่ยได้ที่อยากจะบวชเนี่ยเข้าบวชผมถือว่าเป็นกุศลที่แรงกล้ามากเลยนะครับขอร่วมอนุโมทนาบุญไปกับเราธรรมทายาทแล้วก็เจ้าภาพนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยทีเดียวนะครับกับการบวช 100,000 รูปฉลองพุทธชยันตีในพรรษานี้นะครับก็ให้ทุกท่านนั้นอิ่มบุญสุขกายสุขใจกันไปทั่วกันนะครับแล้วก็ส่งผลบุญต่อ คุณพ่อคุณแม่บุพการีและก็ประเทศชาติไทยของเราสืบต่อไปนะครับให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ
เห็นภาพวันนี้นะพ่อแม่พี่น้องมากันหมดมาทั้งครอบครัว มาในสิ่งที่ดีในด้านศาสนา และเป็นสิ่งดีงามของชาวพุทธด้วยครับ ที่ว่าเราจะส่งเสริมกันไปต่อเนื่องเป็นกิจวัตรของต่อไปทาง วัดเราทางจิตภาวันนี้ก็คงจะส่งเสริมให้ประจำครับ
บวชพระเข้าพรรษา ถึงคราถึงทำได้ ความหวังลูกผู้ชายให้ได้สักหนึ่งพรรษา ชีวิตสมณะเป็นพระผู้หาญกล้า พร้อมถวายชีวา เป็นเดิมพัน
ปลื้มมากๆนะครับ เพราะว่าสาธุชนที่มานี่คนใหม่ๆ ครอบครัวใหม่ๆ เห็นบรรยากาศของพ่อแม่นะครับ คุณตาคุณยายที่ปลื้มนะครับ ที่ลูกหลานของตัวเองได้บวชนะครับ รู้สึกว่าสำหรับผู้จัดงานเองนะครับ รู้สึกปลื้มและมีความสุขมากนะครับ แล้วก็มีกำลังใจมากๆนะครับ ที่จะสานต่อนะครับในการฟื้นฟูพระศาสนานะครับ
รู้สึกวันนี้หายเหนื่อยจริงๆนะครับ แล้วทางทีมงานของเราก็มีความมุ่งมั่นที่จะสานฝัน มโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่จะสร้างสรรค์ฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะครับ ให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรม เราจะสร้างต้นแบบต้นบุญผู้นำศีลธรรมโลกให้ทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ ให้ประเทศไทย เจริญรุ่งเรืองมีพุทธศาสนาคู่กับประเทศไทยตลอดไปนะครับเอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ
เห็นแล้วประทับใจฮะประทับใจแล้วก็ดีใจกับ ถ้าจะพูดไปก็คือพุทธศาสนาของ เมืองไทยที่ยังมีคนช่วยกันทนุบำรุงแล้วก็ดูแลรักษาแล้วก็ เพื่อที่จะได้ส่งให้รุ่นต่อๆไปช่วยกันทนุบำรุงไว้นะครับให้อยู่คู่ชาติบ้านเมืองของเรานะครับ
เป็นเดิมพัน บวชทั่วไทย ล้อมรวมสายใยดวงใจมุ่งมั่น ร่วมสืบปณิธาน เป็นใจหนึ่งเดียวกัน เหมือนตะวันที่มีดวงเดียว